พี่จะได้ไปส่งใจให้ถูก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าหาน้องๆเพราะว่า หลายอย่างหลายแถวไม่ค่อยจะว่าง ไอ้อิงอนบอกว่า เมื่อวานก็ไปไปเฝ้ายายอิงอนไปนอนหลับคาห้องยายอิงอน <laughs> ยายอิงอนหนูนอนหลับคาห้องยายอิงอนอ่ะเมื่อวานหนูง่วง วันนี้หนูไม่ได้เข้าเลย น้องเอ้บอกว่ากอดก่อน จะพากันจะพากันเฝ้ารัด จะพากันเฝ้ารัด ให้ไปจับมือจับไม้ทุกคนในบ้าน วิ่งไปวิ่งมาจ้างจ้างตองปวดหัว หัวไข้หวัดครับอืม ไข้หวัดเหรอน้องตองเฮ้ยระวังเนาะไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ไข้หวัดเขากำลังระบาดเนาะ ต้องระวัง แต่ว่า พี่ฉีดยาฉีดยาไข้หวัดใหญ่ พี่ฉีดทุกปีนะ เพราะว่าคนไหนคนไหน คนไหนไปฉีดเลยถึงว่าเป็นสุขภาพแข็งแรงอะไรก็ช่างไปฉีดไว้เลยจากไข้หวัดใหญ่ ก็ดีนะฉีดแล้วเราก็ไม่ค่อยเป็นอะไร แล้ว ยายอิงออนนี่ก็ไปฉีดเลยนะยายอิงออน สวัสดีคุณสุรชัย ไข้หวัดใหญ่ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ไปฉีดเลย พี่สุบอกว่ายายอิงออนจับมือเติมหลังคา พี่สุรชัยพี่ก็อ่าน ก็อ่านเยอะช่วงนี้ไม่ค่อยได้แว้นเท่าไหร่ไปบ้านเพื่อนๆน้องๆไม่ค่อยได้ไปทุกช่องช่วงนี้ก็ว่างไป ไปให้ครบหมดครับ ให้หนูก็ไม่ค่อยว่างเลย น้องมะลิ น้องมะลิพี่ให้ไปแจกน้องมะลิก่อนแป๊บนึง มะลิมะลิ พี่รัฐจ๋ามะลิจ๋าพี่เทพจ๋ามามะลิพี่ให้ไปแจกมะลิแล้ว บอกว่าช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศหนาวใช่ใช่อากาศหนาว อากาศเปลี่ยนต้องดูแลสุขภาพ เปลี่ยนแปลงครับทุกคน เพราะว่าทางใต้ทางใต้ก็ฝนตกเนาะ ทางใต้ก็ฝนตก ทางเราแถวภาคประเทศไทยเราอะ ทางภาคนี้ก็หนาว เหนือก็หนาวอีสานก็หนาวตะวันออกก็หนาวแล้วภาคกลางนี่ก็หนาวเหมือนกัน ยายอิงอนสวัสดีค่ะน้องน้องมารีบอกว่าพี่ซูสวัสดีนะคะยายอิงอนบอกว่า น้องมารีสวัสดีนะคะทักทายกันนะกินอะไรคะ กินมะเขือเทศ ครับผมสวัสดีครับ น้องปิดเสียงก่อนเฮ้ยจะลงเวทีแล้วเด้อพอแล้วพอแล้ว โบกมืออำลาบ๊ายบายกันได้พี่เพื่อน เข้าแล้วยังอยู่บนที่นอน <laughs> โอ้ยพี่เพิ่งจะมาข้างนอกพี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย พี่เพิ่งจะมาจากข้างนอก พี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเงียบไป และไม่อยากตื่นขึ้นมาพบใคร มันหนาวเหรอ โบกมืออำลาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย น้องรัฐจะลงเวทีแล้วเด้อ แต่ในใจก็ยังอยากก็แต่ในใจก็พบว่ายังเสียดาย เสียดายอะไรเนาะเมื่อกี้ โบกมืออำลาบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มาลีจ๋ามาหอมอ่ะ เอาขาก่อน โบกมืออำลาบ๊ายบายเด้อ ห้ามฝากกันเต้า ว่าจะลงเวทีแล้ว ผมก็จะไปอาบน้ำ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจที่เติมกำลังใจพี่สุรชัยบอกว่าพอพอแล้วพอจริงเหรอ <laughs> หนูจะไปอาบน้ำก่อนพี่สุรชัยหนูยังไม่อาบน้ำเลย หนูก็บอกว่าพี่สุบอกว่าจ้าน้องมะลิ เดี๋ยวถ้าน้องรัดลงแล้วพี่จะได้นอนนอนนอนพี่ไปหนูยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยพี่พี่เพื่อนๆหนูจะไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักรัก love love พี่สุรชัยหัวเราะนอนหลับฝันดีนะพี่สุเดี๋ยวน้องไปหาเด้อ บ๊ายบายจุ๊บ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  จุ๊บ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 ขอบทุกท่านขอบคุณทุกท่านขอ